ถ้ากูได้ปลา อุ้ย กัดพิษ กัดจริงๆ อุ้ยกัด อุ้ยกัด อุ้ยโดด ไอ้ โอ้ยกัดตรงหน้าเลย ไซส์เป็นโลเลย
หลงมาจากไหนอ่ะ
อุ้ยหลุดพอดี ขึ้นมาหลุดบนบกเลย ปล่อยแล้วนะปล่อยไหมตัวนี้
ปล่อยไป
นี่ครับส้ม สีส้มครับตัวนี้สี่เซนปลาช่อน ใส่โลเลยเป็นโลเกือบโลนะพอมาหน่อยนะ
อืม
นี่ กัดส้มสี่เซนมาข้างทางกัดตรงหน้าเลยครับกัดส่งวัดขึ้นมาหลุดพอดีโอเคผมเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วปล่อยไป โอเคผมเดี๋ยวปล่อยที่เดิม นี่กัดตรงนี้แหละ นี่ ปล่อยไซส์สวยเลย เกือบโล นี่โอเคผมฝากด้วยครับส้ม ยางเพชรบุรี